สวัสดีค่ะ พบกับช่องหวยแม่นมาก channel ของเราในวันที่ 7 กรกฎาคม 2568 นะคะสำหรับใน EP นี้เรามาเจอกันเป็น EP ที่ 12 ของงวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม 2568 นะคะ แนวทางจะมีตามรายชื่อที่ขึ้นไว้นะ ก็จะมีในทางของเลขเด่นล่างแอนระเด่น ซึ่งเป็นเลขเด่นล่าง 4 ตัวนะคะ แนวทางของลักษณะเมืองแอดได้มาแบ่งปันอยู่ 3 ฉบับ แนวทางของเซียนลุน แนวทางของเลขเด่น 10 หน่วยล่างแอดแสงเดือนนะคะ แนวทางของแอดยายแลได้มาหลายฉบับอยู่นะประมาณ 4-5 ฉบับ แนวทางของแอดเอกคนปีกุลได้มา 2 ฉบับนะคะ แนวทางแอดอาโน แนวทางของตามล็อกนะคะได้มาประมาณ3 4 5 ฉบับประมาณนี้นะแล้วก็แนวทางของแอดนางนะคะ ใน EP นี้ไม่มีเลขดับนะคะ ค่ะ เรามาเริ่มดูทีละเจ้ากันเลย เริ่มที่แนวทางของแอนระเด่นที่มีเลขเด่นล่างอยู่ทั้งหมด 4 ตัวนะคะก็ที่แล้วเข้าที่เลข 1 หลักหน่วยล่างนะสำหรับในงวดนี้ให้มาเด่นล่างที่ 7 8 9 0 นะ 7 8 9 แล้วก็ 0 นะ มาดูกันนะคะว่างวดนี้จะเข้าอีกมาสำหรับเลขเด่นล่าง 4 ตัวของแอดระเด่นนี้ เพิ่มเติมมาอย่างไรเจ้านี้นะคะ จะลงให้อีกนะ ต่อไปนะคะ เรามาดูแนวทางของ ลักษณะเมืองนะคะสำหรับเจ้านี้ได้มา 3 ฉบับ ฉบับแรกก็จะเป็นแนวทางที่เป็น ชุดที่ชื่อว่าล่างบนตรงๆนะคะสำหรับที่จะต้องบอกว่าเข้ากลับ 192 ตัวล่างกลับ <laughs> สำหรับในงวดนี้ก็ให้มาล่างบนตรงๆนะคะที่ 79 73 75 77 89 83 85 87 99 93 95 97 09 03 05 แล้วก็ 07 16 ชุดกำลังดีนะคะ มาดูกันนะคะว่างวดนี้จะหรือเปล่าในทางของลักษณะเมืองซึ่งเป็น 16 ชุดกำลังดีนี้นะคะล่างบนตรงๆนะ ต่อมาค่ะฉบับที่ 2 นะคะ ฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นแนวทางบนตรงให้มาคือ 851 นะ อย่าลืมตัดเป็น 2 ตัวนะคะแล้วก็ฝั่งขวามือนะคะก็เป็นฉบับที่ 3 ซึ่งเป็นแนวทางล่างให้มาเน้นที่ 09 นะ มาดูกันนะคะว่างวดนี้เดือนสนามเมืองจะเข้าอีกไหมนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของเซียนลุนนะสำหรับวันนะคะเซียนลุนก็เข้าในทางเลขเด่น 9 หลัก 10 ล่างนะคะ ในงวดนี้ให้มานะเด่นเท้าเด่นที่ 9 กับ 0 นะคะให้ชุด 2 ตัวบนล่างมานะคะ ก็เน้นที่ 93 94 03 04 80 แล้วก็ 91 นั่นเองนะคะ ส่วนแนวทาง 3 ตัวนะคะ ก็ให้หลักร้อยมานะคะ หลักร้อยนะ 067 นะคะ และให้จับ 3 ตัวนะเน้นที่ 094 694 794 604 แล้วก็ 704 นะคะ ชุดรองชุด ที่เป็นชุดกันนะคะ ก็ดูกันเอานะคะ ใครชอบชุดเน้นหรือชุดรองชุดกันนะคะ ก็ลองดูนะในทางของเซียนลุนนะคะงวดนี้จะเข้าในทางเลขเด่นไหมนะคะ หรือชุด2ตัวจะเข้าก็ลุ้นกันนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของ ยายแหล่นะคะสำหรับที่แล้วนั้นก็ลงให้หลายฉบับเข้าที่ฉบับนี้เลยนะคะ6 4 4 6 2 ตัว บนทั้งกลับทั้งตรงนะคะ ในงวดนี้นะคะ ฉบับนี้แนวทางของยายแหล่นะคะก็จะมี 13 14 81 83 28 82 34 31 35 37 57 แล้วก็ 27 นั่นเองนะคะ งวดนี้จะเป็นยังไง จะเข้า อีกไหมเราก็มาลุ้นกันนะคะ วันที่นะคะเห็นไหมวันที่ <laughs> เห็นวันที่กันไหมนะคะวันที่เป็นวันที่16นะคะนะ เดี๋ยวจะว่าลงให้ ผิดงวดเนาะ งวดนี้ ใช่แล้วนะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูแนวทางฉบับที่2นะคะนี่ฝั่งซ้ายมือนี้นะคะก็จะเป็นแนวทางที่ เป็นชุด3ตัวหนุมานนะคะในงวดนี้ให้มา8หางเนาะก็จะมี6 4 3 6 4 7 4 8 3 8 0 6 6 3 1 6 3 2 5 8 6 แล้วก็4 6 8นะคะต่อมาค่ะฉบับที่3นี้นะคะก็จะเป็นแนวทางชุด2ตัวหม้อโรงทานนะคะฉบับนี้นะคะเป็นแนวทางที่ค่อนข้างจะเห็นบ่อยเนาะก็จะมี4 3 4 7 8 3 0 6 4 6 3 1 3 2 8 6 6 8 แล้วก็63นั่นเองนะคะต่อมาค่ะฉบับที่4นะคะฉบับนี้ก็จะเป็นแนวทางชุด2ตัวชื่อหวยเทเลยนะคะให้มาคือ1 7 2 4 แล้วก็32นั่นเองนะคะมีน่าจะ4ฉบับเนาะต่อไปนะคะแนวทางของ แอดอาโนนะคะสำหรับงวดที่แล้วเข้าที่เลขเด่น6นะคะแล้วก็ได้6 4 2ตัวบนเข้าตัวกลับนั่นเองในงวดนี้นะคะแอดอาโนให้มาแนวทางเลขเด่นที่5นะคะโดยให้เน้น3ตัว2ตัวที่7 5 8 5 8 5 4 5 6 แล้วก็57นะคะงวดนี้มาดูกันนะคะว่าแอดโนจะเข้าอีกหรือเปล่าก็ลงให้เหมือนเดิมถ้างวดไหนได้มานะคะ ต่อไปนะก็จะเป็นแนวทางของ เลขเด่น10หน่วยล่างแอดแสงเดือนนะคะงวดที่แล้วเข้าที่เลข9หลัก10ล่างนะคะในงวดนี้ให้มา10หน่วยล่างเด่นที่ 9023 นะคะ 902 แล้วก็ 3 เพิ่มเติมอย่างไรนะคะ ก็จะให้อีกนะคะในทางของแอดแสงเดือนงวดนี้จะเข้าอีกหรือเปล่าลุ้นกัน 10 ด้านล่างแอดแสงเดือนนะ ต่อไปนะคะ เรามาดูแนวทางของ แอดเอกคนปีกุลนะคะสำหรับในงวดที่แล้วนั้นนะคะ เข้าชุด ล่างนะคะใช่ไหมคะซึ่งเข้า 912 ตัวล่างตรงๆนะคะสำหรับในงวดนี้ได้มาแล้วนะก็จะมี 11 13 14 17 21 23 24 27 61 63 64 67 และ 81 83 84 87 นั่นเองนะคะ และแนวทางฉบับที่ 2 ฉบับนี้นะคะก็จะเป็นแนวทางที่เป็น ชุดที่ชื่อว่าชุดเต็มบนนะคะงวดที่แล้วหลุดไปนะคะในงวดนี้ให้มาก็จะมี3 3 3 6 3 8 4 5 4 6 6 0 6 5 7 3 7 8 8 0 แล้วก็8นะคะงวดนี้มาดูกันนะคะว่าจะเข้าหรือเปล่าชุดเต็มบนของแอด เอกคนปีกุลนะต่อไปนะคะเรามาดูแนวทางของ ตามล็อกนะ เจ้านี้นะคะได้มาหลายฉบับนะฉบับแรกนะคะก็จะเป็นแนวทางชุด2ตัวล่างสูตรที่1นะคะนี่ให้แคปหน้าจอไปเด้อ ในกรอบสีแดงๆด้านล่างนะคะ เจ้านี้นะได้แบ่งปันเป็นบางงวดนะคะ สังเกตไหมคะว่า แต่ละงวดแต่ละงวดถ้าแนวทางไหนหรือสูตรไหนไม่เข้านะเขาก็จะมีการ เปลี่ยนสูตรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแนวทางของท่านไหนนะคะ อันนี้แนวทางล่างสุดที่1ของ ตามล็อกนั่นเองนะ ต่อไปนะคะฉบับที่2ฉบับนี้ก็จะเป็นแนวทางชุดสูตร2ตัวล่างนะคะจับคู่สูตรที่2นะ แคปหน้าจอเป็นเหมือนเดิมนะคะในกรอบสีแดงๆนะคะในงวดนี้ลุ้นกันว่าจะเข้าหรือเปล่านะคะให้เน้นที่62 65 64และ69นะคะนั่นเป็นตัวรองนะคะ ต่อไปค่ะฉบับที่3ฉบับนี้ก็จะเป็นแนวทางที่ชื่อว่า2ตัวล่างสูตรใหม่นั่นเองนะ ให้มานะคะก็จะเน้นที่40 48 40 48 <laughs> ใช่ไหมอ่ะ ใช่นะในกรอบสีแดงๆนะคะเหมือนเดิมนะ ต่อมาค่ะฉบับที่4นะคะก็จะเป็นฉบับที่ชื่อว่าครบล่างสูตรที่4นะให้มาคือ68 62 64 65 69 67และ61นะคะ สำหรับเจ้านี้มีหลายสูตรอยู่นะเลือกเอาที่เราชอบเลยนะคะ ชอบสูตรไหน หรือตามสูตรไหนอยู่นะคะก็ลองดูนะคะว่างวดนี้จะเข้าหรือเปล่านะคะตามล็อกนะ ต่อไปนะคะเรามาดูในทางของแอดนางนะคะปิดท้ายที่เจ้านี้นะเจ้านี้ได้มาแบนอยู่3ฉบับนะคะ เรามาดูฉบับแรกนี้นะคะก็จะเป็นแนวทางที่ชื่อว่า2ตัวบนไทยนะคะ ให้แคปหน้าจอไปเหมือนกันนะและเด่นหลัก10แล้วก็หลักหน่วยก็ดูกันเอานะคะ ในกรอบสีแดงๆนะงวดนี้จะเข้าหรือเปล่าลุ้นกันนะคะท่านที่รอเจ้านี้อยู่หรือว่าตามอยู่หรือตามหาอยู่ลงให้แล้วนะคะสำหรับชุดส่งตัวบนไทยนี้นะคะ ต่อมาค่ะฉบับที่2ฉบับนี้นะคะก็จะเป็นแนวทางชุด2ตัวล่างนะคะเลขเด่นหลัก10ล่างหลักหน่วยล่างนะคะก็ลองดูนะก็จะมีอยู่ 1-2 สูตรเลยนะคะและเขาก็จับคู่ล่างให้ตามนี้เลยนะคะเห็นกันไหม ใครชอบใครรอสูตรนี้นะคะก็ พิจารณาดูนะคะ แอดนางนะแล้วก็ฉบับที่3ปิดท้ายที่นี่ ก็จะเป็นชุด2ตัวล่างไทยนะคะก็จะ น้อยอยู่นะสำหรับ ฉบับนี้นะคะ ให้มาในกรอบสีแดงนะคะเห็นไหมเลขเด่น10ล่างหน่วยล่างนะคะก็ดูกันเอานะแล้วก็จับคู่ล่างให้นะคะเน้นที่49 40 41 42 69 60 61และ62นะคะ แนวทางใน EP นี้ไม่มีระดับนะคะ ค่ะ EP นี้เป็น EP ที่ 12 ของงวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม 2568 นะคะท่านใดที่ดูชอบแอดฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะแอดก็จะหาทางมาแบ่งปันต่อไปเรื่อยๆนะแล้วเราก็มาเจอกันใหม่ในวันต่อไปและ EP ต่อไปนะคะสำหรับในวันนี้และ EP นี้แอดก็ต้องขอลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ